สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวสอนลูกธนาคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวสอนก็สิพาไปเบิ่งแมงจุดจีเนาะ ไปกับเอื้อยเพิ่นแหละ สิพาไปก้านแมงจุดจีมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
พูดน่ะ
มีอยู่บ่ล่ะ
นี่มันเต็มเลยน่ะ
มื้อนี้บ่าวสอนก็ พาไปเบิ่ง ก้านแมงจุดจีเนาะพ่อแม่พี่น้อง แมงจุดจีในขี้งัวนี่แหละเนาะ อาหารบ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีหลายอยู่เนาะ
โอ้ เจ็บงาม เออเอายากนะมือ
แมงจุดจีก็หลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยั่วๆอยู่ เริ่มสิโดดลงดินแล้วเนาะ หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แมงจุดจี บ่าวสอนก็ บ่ได้ก้านตั้งแต่โดนๆนะ ก้านแต่สมัยยังน้อยพู้นเนาะ ตอนนี้ก็ ยังหากะสิลงก้านมื้อนี้แหละเนาะ
อืม ไม่จะได้เอา
ค่อยล้างเอาก็ได้
อืม
นี่เนาะ อุปกรณ์ที่ว่าเอาแมงจุดจี ก็สิเอาน้ำใส่คุแล้วก็ หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แมงจุดจี สิโดดลงดินแล้วเนาะ
นี่ไว้เทป
ตอนนี้ก็เบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปขอยใหม่บัดนี้
เดี๋ยวนะพี่
ควายใหญ่อยู่ค่ะบ่หลายปานใด
เดี๋ยวเลยมา
ใส่เงายังนี่
เอาไม้ที่นี่ได้ดู
เด้เด้เด้เงายังนี่
ไม่มาเกี่ยวว่ามันหากระขี่มัน
แมงจุดจีก็อยู่ในบ้านนี่แหละเนาะ
ฮันนี่เฮ้ยจะพาเบิ่งเลย จะพาเบิ่งเสียม
มีกระจับมันไหม
มีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไปได้อไปได้อไปได้ร่มได้
เอ๊ะ
ได้หลายเติบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไป ไป
ไปหาควายใหม่เนาะบัดนี้เนาะเบิดละ ขี้งัวก็ขี้งัวในเฮือนนี่แหละเนาะ
เด็บเอาคุกนะ เทเฉพาะกว่าเธอเดียวก็กว่าตัวนี้กันยังวะ
ควายบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อะไรแล้วมันลงมา
สิดุดลงดินเบิดเลยเนาะ
อย่าหัวเข่าเท่าเลยล่ะ แล้วเดี๋ยวออก
ฮึมพวกเขาเต็งเอาขี้เด้อ
หลังตัวเจียหัวเข่าเท่า
หลายอยู่เนาะ อันนี้ก็อยู่ในในเฮือนเดี๋ยวเนาะบ่ได้อยู่นอกเฮือนดอก เพราะว่าขี้งัวก็ งัวมันมาตอนแลงมันขี้ลงเนาะ แมงจุดจี่ก็บ่ได้ก้านแต่โดนหาก็สิได้ก้านมื้อนี้แหละ คุยตัวนี้ก็หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
จับอันมาเทพเขี่ยอย่างเงี้ย
น้อยอยู่แต่ว่ายังหลายอยู่
ลง
เริ่มสิลงดินแล้วเนาะ บ่าวสอนก็มาหลายคนเนาะ เอื้อยน่ะก็หลานนี่ บ่าวสอนก็บ่ได้เก็บดอกเนาะเพราะว่า จับโคมให้อยู่เนาะ ค่าจับโคม ตอนนี้ก็เบิดแล้วเนาะเราไปเบิ่งคุยใหม่กันเนาะ ตอนนี้ก็เห็นอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลายอยู่เนาะ
เขี่ยออกก็ได้ พอ ผลไปไปละ
เก็บไม่ให้
มันสิลงดินเบิดเลยเนาะบัดนี้ เริ่มสิลงดินแล้วมันเดิกเนี่ยเนาะ
มาเก็บ
ควายน้อยแต่ว่าหลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เจ็
ตัวนี้ก็
มีแต่ตัวน้อย
ตัวนี้บ่หลายปานใดเนาะ
ตัวนี้ก็มี ทำไม่เทพเลย
มีตัวน้อยตัวบ่ใหญ่
ไป ปุ๊บ
ตัวนึง
ไปหาควายใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เห็นอีกเลยเนาะ ตัวนี้น่าจะมีหลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
หมดด้วยใส่ หมดหมด
มีแต่มดแดงไผ่ก็หลายๆเนาะ
เอาจะเขี่ยแห้ง เขี่ยมาที่ละเก็บรถ
เอามาทางนี้
ตัวนี้ก็ได้หลายเติบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เราจับก่อนเลย
นั่นเทพเลย เอาไว้
ตัวน้อยก็เอาอะ
อืม
ตัวนี้ก็มีอยู่แต่ว่า
มีหมดแดงคือกัน
ระวังแต่ป้าบอกว่าจะหยุดเก็บ
ขี้มันกองขี้มันน้อยเนาะ กองขี้งัวมันก็สิบ่ใหญ่เนาะ บ่คือกองขี้ควายถ้ากองขี้ควายน่ะมันสิหลายกว่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไป
ตัวนี้บ่าวสอนก็ สิพาเลาะออกนอกเนาะไปเบิ่งว่าอยู่นอกสิมีหรือบ่ ตอนนี้บ่าวสอนก็กำลังย่างมาเบิ่งอยู่นอกเนาะ มีเห็นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ก็
เก็บไว้ครับ
เริ่มสิดุดลงดินเบิดแล้วเนาะ
เอาตัวนี้กัน ไป เอาตัวนี้กัน เก็บกันนะขัดไป
อยู่นอกก็มีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม เต็ม
ตะวิดบ่าวสอนว่าสิบ่ออกมานอกเนาะ
จะออกมา
อยู่ในมันเบิดก็เลยว่า พาเราออกมาอยู่ข้างนอกนิดหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยมันต้อง ต่อยขึ้นหลัง
ตอนนี้ก็เบิดเดี๋ยวเนาะมาเบิ่งข่อยนี้นำกันเนาะบัดนี้เนาะ ข่อยนี้หลายอยู่เนาะ
เกี่ยวทีละข้างเลย
พ่อแม่พี่น้อง
นี่สีแดง
นี่เอาไหม
หลายอยู่เนาะข่อยนี้เนาะ
อาเทพเก็บข้างนี้จะบ่บังกัน อืม
เอาเก็บเราบอก
ป้าจะเกี่ยวเอาเก็บก่อน
เราบอกเคลียร์ จับเอา
ข่อยนี่ก็หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
แมงจุจีหลายอยู่
อืม
ยั่วๆอยู่เนาะ
เด็กมันลดลงดิน
เริ่มเลิกก็เริ่มสิลดลงดินแล้วแมงจุจีก็ได้
นี่เด็ก
ตอนนี้ก็เบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวสอนออกมาข้างนอกก็สิได้ยินเสียงรถแหน่น้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าอยู่แคมทางเด้ตัวนี้บ่าวสอนก็สิพาไปเบิ่งควายใหม่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาทางไม้ก่อน
เดี๋ยวเอา
ควายนี่ก็มีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาไป
หลายๆแมงจุจีก็ได้
เอาไว้ เบิ่งปลาเขียวหน่อยเดี๋ยวเก็บเอาไป
หลายอยู่เนาะควายน้อยก็เนาะกองขี้งัวก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่คือแต่กี้มีควายหลายเนาะมีควายหลายกองขี้ควายก็สิใหญ่ก็มันก็สิหลายกว่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่อันนี้กองขี้งัวมันก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าแมงจุจีก็พอได้เก็บอยู่เนาะอ๋อนี่เยอะอยู่พ่อแม่พี่น้องนี่แมงจุจีก็ได้หลายอยู่เนาะ
กูนั้นหมุนกระป่าแล้ว
มันสิดุดดินลงนี่ก็มีเนี่ยเนาะ
นี่ตัวน่ะ
ตอนนี้ก็เบิดเลยเนาะบ่าวสอนก็สิพาไปหาเบิ่งควายใหม่แล้วเนาะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้บ่าวสอนก็ออกมาฮอดทุ่งนาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เห็นไหมโอ้นี่ค่ะ
เห็นแมงจุดจีอีกแล้วแหละเนาะ
เด็กผู้โอ้ช่วยไว้
เอาเดี๋ยว
ใส่แล้วมั้ย
พอมีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องพอได้เก็บอยู่
ผมแต่งแต่งแต่ง
นี่มันที่ ใส่ปลาจะเกี่ย
เห็นอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็
หนึ่ง นี่
อยู่ทุ่งนาแคมบ้านนี่แหละเนาะ
เดี๋ยวเอาไว้บ้างนี่
เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปล่อยงัวก็มันก็สิขี่ไปแถวเดินแถวหยังนี่แหละเนาะบ่าวสอนก็สิพาไปเลาะเบิ่งเนาะว่ามีน้อยหลายส่ำใดก็สิพาไปเลาะเบิ่ง
มันจะลงหลุมบ่เลยใช่ ไปเลย เดี๋ยวพ่อเจ๊
ตอนนี้ก็เห็นอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่
ตัวนี้กองใหญ่อยู่เนาะ
เอาเลยนะ
จุดจีก็คือสิหลายอยู่ตัวนี้
น้ำปลาเจีย
หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ดูนะ เอาเลยแม่
หุบคิงว่าเขาน้ำจะบ่อย
จะไม่ต้องขี่
ไทย จ้าฮะลุดลงไวแหงเลย
เผาเผาเก็บแล้วมันสิดูดลงดินเบิดเลยเนาะ ตัวนี้มันเป็นดินทรายบ่คือดินแข็งคืออยู่นั่นเด้เนาะ ถ้าดินแข็งเนี่ยมันสิดูดลงบ่ได้แต่อันนี้มันเป็นดินทรายดินในไร่นานี่แหละเนาะ
เทพมันก่อนมันเช้าที่ เก็บเอา
นี่หุบเอาลูกมัน
อืม
ฉัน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 
ตอนนี้ก็เห็นอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาเลย
ตัวนี้มันใกล้สิดุดลงเบิดเลยเนาะเพราะว่ามันดึกเลยเริ่มดึกเลย
เอาเลยไทย
ยังทะเลจากนอนอยู่
หลายอยู่เนาะ ตัวนี้มันกินจนสิเบิดเลยเนาะ เริ่มสิดุดลงหลุมแล้วเนาะนี่
กดลูกทางทางอันอยู่ลุ่มเลย
นี่ก็แม่นทุ่งนาแคมบ้านแถว ใกล้เรือนบ่าวสอนนี่เนาะ ที่อยู่ทางหลังบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็ พามาเลาะเบิ่งข้างนอก แมงจุดจีก็เริ่มสิลงเบิดเลยเนาะ เริ่มสิดุดลงดินเบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มดึกแล้วก็ มันกินกองขี้งัวกินหยังอิ่มแล้วมันก็สิดุดลงดินเนาะมัน ถ้าประเภทดินทรายมันก็สิดุดลงลึกเนาะ ถ้าดินพวกแข็งๆก็ สิบ่ลึกปานใดเนาะ เพราะว่า ดินทรายแล้วมันดุดลงง่ายมันก็สิลงลึกแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ดุดลงดินได้เนาะ
อืม เทียบนะงมไปซื้อหนังเขี่ยไปถิ่มมันแล้วบ่ มันบ่เห็น
เห็นหลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ควายตัวนี้ก็เบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งควายใหม่เนาะบัดนี้ เห็นอีกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ควายนี่ก็ใหญ่เติบอยู่เนาะ
ว่านี่
เอาเลย
ควายนี่ก็สิหลายอยู่น้อยหนึ่งเนาะ
เงี่ยงวางกลาง
มันขี่ควาย
ไว้ลงดินทรายพุ่นน่ะ
มีหลาย
หลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ควายนี่ก็ใหญ่พอสมควรอยู่เนาะ
เก็บเอา ลงดินมันน่ะนะ ผู้ละบ่เก้มันกวาดขึ้นผู้มันบ่ได้เอาเห็นบ่
ข่อยนี่ก็เบิดอีกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวสอนก็สิพาไปเลาะเบิ่งแถวนั้นว่ามันสิมีอยู่บ่ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็เห็นอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จับได้
ไข่ก็เริ่มจากเบิดแล้วเนาะไข่ก็ได้
อืม
ข่อยนี่ก็หลายพอสมควรอยู่เนาะ
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
บรรยากาศตอนนี้ก็สีเย็นๆแหน่จักหน่อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขุมขี้งัวซะ คนที่ตก
ท้องฟ้าก็สีครึ้มๆแล้วก็ ฟ้าไม่เหลื่อมแมบๆอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง คล้ายคือฝนสิตกนี่เนาะ
เออเห็นหยัง ออกแม่เทพป้าบ่เห็น นึงว่ามันติดกันว่าอย่างน่ะ
ทิ้งเหยาะๆอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องหลุดลงดิน ตอนนี้ก็ได้หลายเติบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่เด้
ขวารถ
นี่ อืม อืม นี่
มันหลุดลงดินนั่นน่ะ มีอยู่ข้างนี้
นี่ อับสารวะ
ข่อยนี่ก็เบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ คือสิบ่มีเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็ สิได้เมื่อยเนาะบัดนี้เนาะไปพ้อกันอยู่เรือนน่ะเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็มาฮอดเรือนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิให้เบิ่งแมงจีเนาะ ได้หลายเติบได้หลายเติบอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแมงจุจีไปก้านมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็สิให้เอื้อยเพิ่นล้างก่อนเนาะ เบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ ตัวนี้ก็ให้เอื้อยเพิ่นล้างก่อนเนาะ บัดตอนล้างล้างแล้วอันบ่าวสอนจั่งสิพาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็สิล้างหลายน้ำอยู่เนาะเพราะว่าสิมีขี้ดินแล้วก็ขี้งัวแล้วก็มีหญ้านำเนาะ เพราะว่าตอนเอาบางทีก็ได้ฮุบเอานำเพราะว่าย้านบ่ทันมันสิดุดลงดินเบิดเนาะ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็ล้างแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง แมงจุจี่ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ มาฮอดนี้บ่าวสอนก็บ่มีหยังหลายเนาะ หากว่าบ่าวสอนเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ มานี่บ่าวสอนก็บ่มีหยังหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่า สบายดี